สวัสดีค่ะพบกันแล้วกับรายการ
ของแพง
ของขวัญจี
เล่นใหญ่มาก
เนื่องจากมีคนขอมาเยอะมาก
ว่าอยากให้พวกเราพูดถึงการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยที่อเมริกานั่นเอง
ใช่เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ากระบวนการเป็นยังไงนะทุกคนสำหรับคนที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ไทยเนี่ยก็สามารถดูได้ว่ามันเป็นยังไง เพราะว่ามันแตกต่างกันกับที่ไทยมากๆ ที่ไทยเรายื่นแค่คะแนนสอบให้กับทางมหาวิทยาลัยแล้วเขาก็จะเลือกเราตามคะแนนสอบ แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีกระบวนการที่ต่างกัน ซึ่งขวัญน่ะต่างกับแพนนิดนึงเพราะว่าขวัญเจอทั้งสองแบบ เราจะมาดูว่ามันต่างกันยังไงนะคะทุกคนคะ
คือคร่าวๆอ่ะ คือนอกจากคะแนนใช่ไหมอะคะแนนก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันจะมีอีกสองส่วนที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ อาจจะมากกว่าคะแนนด้วยซ้ำอันแรกก็คือการเขียน
พอใช่
essay ที่บ่งบอกความเป็นตัวเรา
ใช่ ถูกต้องค่ะทุกคนส่วนหนึ่งก็คือ
อีกส่วนหนึ่งก็คือกิจกรรมที่เราทำนั่นเอง มันเป็นการดูรวมๆหรือว่าการเรียกว่า
ใช่ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
holistic review เหตุผลที่เขาดูหลาย ๆ อย่างรวมกันนะเพราะเหมือนแบบเขาอยากให้ create a diverse community ก็คือแบบมีความหลากหลาย
keyword เลย อ่ะ
ในคนที่มาเรียนมหาลัย เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่อยากดูแค่คะแนน
อือฮึ
เพราะคะแนนมันไม่สามารถดูอะไรเกี่ยวกับ personality เราเลยว่าเราเป็นคนยังไง ว่าเรามาจากไหนอะไรอย่างนี้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบว่า เออ ดูกิจกรรมด้วยละกันด้วย you มาจากไหน you เป็นคนประเทศอะไรอะไรอย่างนี้ด้วย
ถูกต้อง
งั้นเข้าประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องคะแนนนั่นเอง
อ่า
มันจะมีการสอบ standardized testing ก็คือ sat กับ act
อือฮึ
ที่มหาลัยส่วนมากอ่ะจะ require
ใช่
แล้วคือถามว่ามันแตกต่างกันยังไงก็คือ sat อ่ะมันสำหรับคนที่ช้าแต่ชัวร์
ช้ามาชัวร์
แต่ว่า act อ่ะมันจะเน้นความเร็ว
SAT มี3อย่างค่ะทุกคนก็คือมี grammar reading คณิตศาสตร์ส่วน ACT
grammar reading เลข แล้วก็วิทย์เพิ่มขึ้นมา
ใช่ซึ่ง ACT เนี่ย เหมือนกับรถไฟความเร็วสูงอะ
มันแบบให้เวลาน้อยมากจริงๆ
โอ้ทำไม่ทัน
คือแต่ว่าโจทย์ของ sat อาจจะยากกว่า act
ใช่ซึ่งมันก็จะมีข้อแตกต่างกันไป
ก็คือแล้วแต่ว่าคนถนัดเลย
ใช่อย่างขวัญนะขนาด SAT มากกว่าเพราะว่า ACT สำหรับเราอะคือเร็วเกินดังนั้น SAT อะคือช้าแต่ชัวร์คือค่อยๆอ่านไปค่อยๆทำไปทีละข้อ
เราอ่ะเป็นคนที่ถ้าโจทย์ยากมาใช้เวลาขนาดเยอะขนาดไหนเราจะยิ่งลน เพราะฉะนั้นน่ะถ้าสมมติโจทย์ง่ายมาอะไรเงี้ยเราจะค่อนข้างที่จะทำได้ แต่ว่าเราเป็นคนอ่านเร็วอยู่แล้วเราโชคดีในตรงนี้เราก็เลยจะทำ act ดีกว่านั่นเอง
ใช่
ตอนนั้นขวัญส่งอะไรไป
ขวัญส่ง SAT ให้มหาวิทยาลัยค่ะสอบไปทั้งหมด4ครั้ง 1,450 1,460 1,490 1,510 ค่ะทุกคนค่ะ
เฮ้ย
แบบภายในสเปนเวลาคือแค่แบบ3เดือนเท่านั้นเองเพราะว่าเรารีบไงเราแบบเป็นเด็กทุนไปเนาะ
คือตอนนั้นตอนก่อนที่เราจะสอบอะเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะสอบทั้งสองอย่างเลย เราตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเราเหมาะกับอันไหนมากกว่า ต้องสอบถึงจะรู้ไงนึกออกไหม
ใช่ใช่ใช่
สอบครั้งแรกอะ ACT ได้34 SAT อะไม่ได้ดีมากคือแบบ1,400เองอะ
อืม
แล้วครั้งที่สอง ACT เราก็ยังได้34แต่ว่า SAT เราได้1,490แต่ว่าเราคิดว่าเราถนัด
อืม
ACT มากกว่า เราก็เลยตัดสินใจสอบอีกสองรอบ ทั้งหมดก็คือสี่รอบนั่นเองทุกคน โอ้โห สอบไปทำไมสี่รอบ ไม่แต่คือรอบที่ 4 เราก็ได้35มานะคะส่วนตัวนะคิดว่าถ้าสมมติอยากจะเข้ามหาลัยไหน
อืม
ไป search มหาลัยนั้นว่าคะแนน 25% ไทยถึง 75% ไทยเขาประมาณเท่าไหร่ แล้วถ้าเราสมมติเราอยู่ในเกณฑ์นั้นนะคิดว่าโอเคแล้ว
อืม
มหาลัยพวกเนี้ยคะแนนอ่ะมันเป็นเกณฑ์ที่เขาดูว่าแบบ เอ้ยคนนี้โอเคหรือไม่
คุณโอเคไหม
เออถ้าสมมติมันเกินเกณฑ์นี้ไปเขาก็ดูว่าทุกคนเหมือนกัน หลังจากนั้นเขาจะเอากิจกรรมและ
จริง
essay มาตัดสิน แต่เรามองกลับไปเราคิดว่า3 4ของเราที่เราได้มามันโอเคแล้ว
โอเคแล้ว คือพี่เราก็มีคนพันพันสี่เจ็ดสิบอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ติด Ivy League กัน
อืม
นอกจาก sat act เนี่ยก็ยังมี test อื่นด้วย ก็คือมี TOEFL SAT Subject Test แล้วก็
ใช่
AP
คือ TOEFL อ่ะมันคือสำหรับเด็กอินเตอร์ละกันอ่ะเด็กที่ไม่ใช่คนอเมริกันแท้
อืม
ถ้าไม่ได้เรียนโรงเรียนอินเตอร์ หรือไม่ได้เรียนแบบว่าที่อเมริกามาตั้งแต่เด็กก็ควรจะสอบนะคะ
ขวัญเนี่ยต้องสอบแน่ๆ เพราะว่าขวัญเรียนไทยมาทั้งชีวิต
คือเราไม่จำเป็นต้องสอบก็ได้แต่ว่าเราคิดว่าเออสอบไปก็ดีมันไม่ได้แบบซีเรียสอะไรขนาดนั้นก็สอบไป
ใช่
ควรจะได้คะแนนเท่าไหร่เออก็สัก100
สักเกิน100โอเคแล้ว อย่าไปสอบเยอะ
อืม
มันแพงมากเลยนะคะทุกคนคะ TOEFL สัก100แล้วพอแล้วนะ
ใช่ใช่
พอแล้วไม่ต้องสอบแล้ว
ตอนนั้นขอได้เท่าไหร่
109 จบที่ 109
ตอนนั้นเราได้115เหมือนแค่มันเป็น test ว่าแบบเราสามารถพูดภาษาอังกฤษสื่อสารได้ไหมเข้าใจได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสมมติเกิน100มันก็เหมือนโชว์แล้วว่าเออ
ใช่ ใช่ คุณโอเค
เราคุณโอเคนะ
ต่อไป subject test ค่ะ
subject test คือเหมือนแบบเป็นเรียกว่าอะไรวะวัดคะแนนด้านวิชาต่างๆเออไม่คือต้องบอกก่อนว่า
ต่าง อ่ะ
SAT subject อะมันไม่ใช่คะแนนที่จำเป็นจะต้องยื่น แต่ว่าถ้าสมมติสมัครวิศวะส่วนมากมหาลัยก็จะอยากให้ยื่น
อืม
ส่วนมากจะยื่นแค่2แต่พวกเรายื่น3 because
เรายื่นกันสาม
ใช่ because we're extra like that <laughs>
<laughs> ฟิสิกส์เคมี แล้วก็เลขสองใช่เลขสองปะ
ใช่ ใช่เลขเลเวล2ใช่
ใช่
อ่ะเล่าแล้วกันว่าแบบตอนนั้นเตรียมตัวยังไงคือเลขอ่ะเราค่อนข้างโอเคตอนนั้นเราก็เลยแค่แบบซื้อหนังสือมาอ่าน แต่คือสำหรับเคมีกับฟิสิกส์อ่ะเราต้องมีการเตรียมตัวมากขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าสิ่งที่เรียนที่โรงเรียนมันไม่ได้ครอบคลุมทุกอย่างที่จะสอบใน SAT 2 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือซื้อแบบว่าหนังสือเตรียมสอบมาของยี่ห้อ
อืม
Barron's นะคะถามว่าทำไมต้องเป็น Barron's คือสมมุติว่าเป็น Kaplan อย่างเงี้ยส่วนตัวเราคิดว่าโจทย์ง่ายเกินสำหรับ Princeton Review โจทย์มันจะแปลกไปเลย
อืม
แต่ว่า Barron's โจทย์มันจะคล้ายโจทย์จริง แต่ว่ามันจะยากกว่าโจทย์จริงนิดหน่อยถ้าสมมติทำ Barron's ได้อะแล้วฟันธงเลยทุกคนว่าทุกคนทำข้อสอบจริงได้ Barron's อะครึ่งประมาณแบบ3ส่วน4ของหนังสือมันจะเป็นบทสรุปของแต่ละ
ใช่จำได้เลย
หัวข้อที่จะสอบ แล้วก็ส่วนหลังอะมันก็จะเป็น mock test ที่เขาให้มาประมาณ7-8 อันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ go through each บทเลยทุกคน แล้วก็ bookmark ไว้ว่าบทไหนเราไม่เคยเรียนหรือบทไหนเราไม่มั่นใจ แล้วก็จำเลยจ้า แล้วถ้าจำได้ทั้งหมดนะ เข้าใจนะ เต็มแน่นอน
คนเนี้ยจำเก่งมาก <laughs> ยอม
ไม่คือว่าเราอ่านหนังสือหนักอะนิดนึง
อ่านโคตรหนักยอมใจ
ขวัญนะสุดท้ายได้เต็มหมดโอ้โห
ไปได้ไปได้ไปได้
นี่คือตอนนั้นสุดท้ายอะ เลขคือเลขอะเราได้800เต็มใช่ป่ะแต่ว่าเคมีเราได้790แต่ว่าคือเราก็ใช้ trick นี้ในการแบบจำทั้งเล่มอะแล้วมันก็เลยออกมาดีไงทุกคน อันนี้เราแนะนำจริงๆ ส่วนสำหรับฟิสิกส์นะ คือฟิสิกส์อะตอนที่เรายังไม่ได้เรียนเนื้อหาฟิสิกส์แบบมากกว่าครึ่งหนึ่งที่เราจะควรจะต้องรู้ก่อนไปสอบ
อืม
เราก็ตัดสินใจซื้อ Barron's ใหม่อีกรอบหนึ่งใช้วิธีเดิม แต่คือเนื้อออกไหมเราไม่ได้ เราไม่ได้รู้เนื้อหาเท่าเคมีอ่ะเราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะอยากให้มีคนติว แต่ว่าเราไม่ใช่แบบว่าไปติวเลยอะไรเงี้ยสอนทุกอย่างใหม่ เราคิดว่าอันนี้เป็นการเสียเวลา เราต้อง efficient หน่อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือ go through หนังสือจ้าแล้วก็ bookmark
อ่า
แล้วคือบทไหนที่ไม่มั่นใจบทไหนที่ไม่เคยเรียนก็ยื่นให้ครูเลยให้ครูสอนบทนั้นเลย แล้วก็มานั่ง review note จากที่เรียนพิเศษใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็ให้เข้าใจแล้วก็อ่าน Barron's บทนั้นให้เข้าใจแล้วเราค่อยเริ่มทำไอ้พวก mock test ข้างหลัง จนหมด แล้วก็ไป search ทำโจทย์ออนไลน์เพิ่มอะไรเงี้ย
เราก็ทำคล้ายๆกัน เราอ่าน through everything ก่อน เสร็จแล้วก็แบบทำ
อืม
mock test ว่าทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อ่ะ
อ่ะ
คะแนน AP ไหม
AP
ตอน
ขวัญไม่ได้ยื่น
คือ AP มันย่อมาจาก Advanced Placement Test ถามว่ามันคืออะไร
ใช่
มันคือเหมือนเป็นคอร์สที่สามารถ take ในตอนมปลาย แต่ว่ามันจะเป็นคอร์สคล้ายๆแบบปีหนึ่งมหาลัยไหม
ใช่ คือมันค่อนข้าง advanced กว่า high school ธรรมดานิดหน่อย
ถ้าสมมติ take class AP มันก็จะเหมือนโชว์ว่าแบบ เอ้ย เราสนใจด้านนี้นะ
จะไปแบบคล้ายๆทำให้เราดู strong ขึ้นนิดนึงเป็น
ใช่
strong candidate ประมาณนี้
ใช่ เราส่งคะแนน AP ไป 3 ตัวก็คือ AP เคมี AP Calculus BC AP Chinese เคมีเราได้ 5 Calc BC เราได้ 5 เหมือนกัน แล้วก็ sub score ของ AB ก็ได้ 5 แต่ว่าจีนเราได้ 4 เออ
อืม
ตอนแรกเราเกือบไม่ส่งจีนเลยทุกคน เพราะเราได้ 4 ไง
ส่งไปเถอะ
แต่ว่าคือเหมือนแบบทาง college counselor ที่โรงเรียนเขาเชียร์เราให้ส่ง เราก็เลยแบบเออส่งก็ส่ง
อืม เรารู้สึกว่ามันก็ไปเสริม แต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องจำเป็นขนาดนั้น
ใช่
เข้า part 2นะคะทุกคนก็คือการเขียน essay
ซึ่งเอาจริงๆ น่าจะสำคัญที่สุดแหละในการสมัคร
ใช่ เพราะว่าบอกไปแล้วว่าคือการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีคะแนนแล้วก็มี essay ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของ common application นั่นเอง ซึ่ง essay ก็จะมี 2 แบบค่ะทุกคนก็คือ personal statement กับ supplementary essay
ใช่
อ่ะ ขอแพงพูดเลยค่ะว่า personal statement คืออะไร
คือ personal statement นะเหมือนจะเป็น essay 550 คำ ซึ่งควรจะบ่งบอกว่าเราเป็นคนยังไง เหมือนแบบเขาอ่านแล้วเขาสามารถรู้ได้เลยว่าเนี่ยคือตัวเรา
อ่ะ ใช่
แล้วคือถามว่าควรจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร อันนี้ก็ต้องหากันเองนะคะทุกคน เพราะว่าเหมือนแบบแต่ละคนมันก็จะมีจุดที่แบบโดดเด่นไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกคนก็ควรจะไปคิดดีๆมาแล้วค่อยมาเขียน
อือฮึ หลายคนจะถามว่าแบบว่า เอ้ย เราควรเขียนเรื่องอะไรดี
อันนี้เราขอไม่บอกละกัน เพราะว่า
ใช่
เราคิดว่าทุกคนอ่ะมันมีจุดโดดเด่นของตัวเองอยู่แล้ว แค่ว่าเราจะหาจุดนั้นเจอยังไง เราก็จะเจอไหม
ถูกต้อง
แต่ว่ามันมีอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นก็ลองไปคิดมาดูดีๆนะคะ
มันควรจะเป็น essay ของตัวเองไง มันไม่ควรจะแบบโดน
อืม
influence จากคนอื่นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็ทุกคนเราเป็นกำลังใจให้ในการหา
ใช่ประมาณนั้น
อ๋อ แต่คือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถแนะนำน้องๆได้นะคะ ก็คือเวลาเขียนอะไม่ควรจะโฟกัสในเรื่องที่เราได้รับผลกระทบอย่างด้านลบมาเยอะๆนึกออกไหมคือมันควรจะแบบ negative ประมาณสัก 30-40 max
อืม
แล้วอีก 70-60อะก็คือแบบเขียนเกี่ยวกับว่า เอ้ย เราเรียนรู้อะไรจากการเผชิญสิ่งนี้
เนื่องจาก personal essay อะมันเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะ reflect ว่าเราเป็นคนยังไงถูกไหม แล้วมหาลัยเขาคงอยากรู้ว่าเออ
อืม
เราอะประสบการณ์ที่เราเจอมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นด้านดีด้านเสียเนี่ย เราสามารถเอาไปต่อยอดยังไงได้บ้าง เราสามารถไปพัฒนาตัวเองยังไงได้บ้าง ซึ่งมันค่อนข้างสำคัญมากกับนักในฐานะนักเรียนหรือว่านักศึกษาในมหาวิทยาลัยถูกไหมล่ะสะท้อนว่าเออเราเป็นคนยังไงทำไมมหาลัยถึงอยากได้เราไปเป็นส่วนหนึ่งของมหาลัยเขาประมาณนี้
อืม
เป็นสิ่งสำคัญที่แบบว่าเออควรจะอยู่ใน essay ของเรา
อืม ต่อมาเข้า
ใช่
supplement ไหม
สำคัญสุดคือ why essay
ใช่ เพราะว่าเราฟันธงเลยทุกคน ถ้าสมมติทุกคนสมัครมหาลัยไหน คำถามแรกที่เขาจะถามมาเลยคือ why this college เพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เราควรทำในการตอบคำถามนี้ก็คือไป
อืม
research ค่ะว่าเขามีสิ่งอะไรพิเศษ มีโปรแกรมอะไรไหมที่เราอยากเรียน มี professor คนไหนไหมที่เราอยากทำงานด้วยอะไรอย่างนี้
อืมอันเนี้ยสำคัญมากเพราะว่ามันเป็น trick ที่เราได้มาจากคล้ายๆ college counselor ของเราด้วย
อืม
หนึ่งคือคุณไปหามาเลยว่าแบบ professor คนไหนที่แบบโอ้โหอยากทำงานด้วยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอยาก research ด้วย
เอาเขียนชื่อเขาไปเลย เขียนชื่อเขาไปเลย
เขียนชื่อเขาไปเลย แล้วก็เขียน research เขาไปเลยว่าอุ้ยอยากเข้า
เออ
research group เขาจังเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็
ใช่
สามารถโยงเข้ามากิจกรรมที่เราทำตอนมปลายด้วยเช่นแบบ research อะไรเงี้ย
อืม
สองคือโปรแกรมพิเศษมีอะไรไหมที่มหาลัยนั้นที่แบบว่าต่างจากที่อื่น แล้วแบบว่าค่อนข้าง unique ค่อนข้างโดดเด่นออกมา
อืม
ทำให้เขารู้ว่าเออเรารู้จริงว่ะ อีกอย่างที่สำคัญคือ why major นั้นๆใช่
ก็เขียนตามจริงอันนี้ก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนเลย ว่าทำไมเรา
ใช่
passionate สิ่งที่เราสมัครไป
ซึ่งมันก็จะโยงไปที่ part สุดท้ายของเราก็คืออะไรคะ
กิจกรรมนั่นเอ
กิจกรรมในโรงเรียนนั่นเอง
ง
part ที่เป็นกิจกรรมมันทำให้เราเห็นว่าเราเป็นคนยังไง นอกเหนือจากห้องเรียน
แบบพอไปถึงมหาลัยอ่ะ เราจะเป็นเด็กมหาลัยแบบไหน
ถูก สิ่งสำคัญคือต้องทำให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนค่อนข้างเขาเรียก versatile ปะ
well rounded
well rounded ใช่ก็คือแบบว่าเราอะรู้ทุกด้าน
อืม
เราทำได้ทุกอย่างอะไร
อืม ใน Common App อ่ะ มันจะมีสล็อตประมาณ 10 สล็อตที่เราสามารถจะใส่เข้าไปได้ว่าเราทำกิจกรรมพวกนี้นะ แล้วคือ
ใช่
trick อย่างหนึ่งที่เราได้มานะคะ ก็คือให้เรียงลำดับกิจกรรมอะจากสำคัญที่สุดไปสำคัญน้อยที่สุด
อือฮึเดี๋ยวแพงจะมาเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
กิจกรรมแรกที่เราใส่ไปเลยเพราะว่าอันนี้สำคัญมากที่สุดก็คือ ตอนนั้นเราไปทำ intern ที่เป็น research intern ที่ University of Pennsylvania คือมันเป็น
อืม
Chemical and Biological Engineering Lab คือเราได้ใช้เทคนิคนึงที่แบบว่าเป็นเทคนิคที่ professor เราเพิ่งคิดค้นอะไรอย่างนี้ โชคดีมากเลย เราเป็นคนแรกที่ได้ใช้ ก็ประมาณเป็นคนแรกในโลกที่ได้ใช้ แล้วก็เลยแบบโหเราแบบ impress มากเลยตอนนั้น เราก็ใส่เข้าไปนะคะ เป็นจุดที่ทำให้ application เราโดดเด่นจากคนอื่นละกันเออประมาณนี้
อือฮึ
แล้ว activity อื่น ๆ ที่เราทำนะคะ คือเป็นแบบว่า international student organization leader and mentor คือแบบเป็นแบบว่าคอยแนะนำรุ่นน้องไม่รุ่นน้องที่เป็นเด็กอินเตอร์ด้วยกันอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็เป็นแบบ
อือฮึ
engineer สำหรับแบบ robotics อะไรเงี้ยคือสร้างหุ่นยนต์เอาไปแข่งกันอะไรประมาณนี้ ต่อไปก็คือเราเป็น tour guide ของโรงเรียนนะคะ เออแล้วเราก็เป็นแบบว่า Chinese Culture Club leader แล้วก็มันก็จะมีส่วนของ volunteer ก็คือเราก็ไปแบบ volunteer เวลาให้กับแบบบ้านคนชราหรือว่าแบบทำ activity ให้เขาอะไรประมาณนี้ เออ แล้วก็เป็น member ใน Silicon Valley Club คือเป็น Tech Club อะไรเงี้ยของโรงเรียน แล้วก็สุดท้ายแล้วก็เป็นนักกีฬาเทนนิสของโรงเรียนนั่นเองคน เราเล่น JV
อืม
ม.4 ม.5 แล้วก็ varsity ม.6
จะเห็นว่าหลากหลายมาก
อืม
ครบถ้วน ของเราคล้ายๆกันคืออันแรกเราเป็น research เหมือนกัน ใช่ เพราะว่ามันพิเศษมากบอกว่าทำที่ไทยจะไป present ที่อเมริกาอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็แนบพวก abstract อะไรพวกนี้ไปใน common app ด้วย ให้เขาเห็นว่า โอ้ยเราทำจริง
ไม่
แล้วก็มีพวกแบบเราเข้าค่ายเคมีโอลิมปิกมาที่มปลายอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็มีแบบอย่างแพงคล้ายๆแพงเลยคือมี volunteer มีแบบ robotics แล้วก็มีพวกแบบไป speech อะไรเงี้ยทำให้เขาเห็นว่าเออเราเป็นคนที่ทำได้หลายอย่าง ถ้าเราเข้ามหาวิทยาลัยเขาไปแล้วเนี่ย เราสามารถไป impact community ได้ เออ ประมาณนี้อ่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็น part activity นั่นเองค่ะทุกคนคะ ติ๊งติ๊งติ๊
โอ้นี
ง
่
อันนี้เรามารีวิวคร่าวๆให้ฟังแล้วกันเนาะว่ามันต่างกับไทยยังไงแล้วก็สำหรับเด็กอินเตอร์ก็สามารถนำไปใช้ได้จริงเลยนะคะทุกคนคะโอเค
อืม
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้เราทำคลิปประมาณนี้มาอีก อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็สามารถติดแฮชแท็กของแพงของขวัญมาได้ในทุกช่องทางเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน ทั้งนั้นวันนี้ขวัญกับแพงคงต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคน โอเค
วันนี้ของแพง
ของขวัญขอลาไปก่อนค่ะ
ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เราสามารถไป impact society ได้
ใช่
ใช่ ประมาณนี้ impact community
community เออ
เออพูดผิด